เมนูที่ทำทีไรแล้วเปลืองข้าวสุดๆเลยครับ เมนูนี้พะแนงสันคอหมูครับ เป็นสันคอหมูนะครับที่นุ่มๆมากๆเลย แล้วก็น้ำพะแนงเข้มข้นราดกับข้าวสวยร้อนๆโอ้ย เลือกใช้เป็นสันคอหมูนะครับ เพราะว่าเขามีมันแทรกด้วยนะครับ เวลาหั่นก็หั่นขวางลายนะครับ จะทำให้ไม่เหนียว หั่นเสร็จแล้วครับ เริ่มตั้งกระทะเลยครับ แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปนะครับ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางเบานะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆให้เขาแตกมันนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงพะแนงลงไปเลยครับ คนให้พริกแกงพะแนงละลายเข้ากับกะทิให้หมดเลยนะครับ ใช้เวลาหน่อยหนึ่งครับ คราวนี้แหละครับ เราจะคนจนกว่ากะทิจะแตกมันเลยนะครับ ใช้เวลาหน่อยครับ เขาเริ่มมีมันลอยขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ จนได้ที่แล้วครับ เชฟก็ใส่สันคอหมูที่เราหั่นไว้ลงไปได้เลยครับ ลงไปคนผัดให้สันคอหมูสุกเลยนะครับ สันคอหมูเริ่มสุกแล้วครับ เชฟก็จะใส่หางกะทิลงไปได้เลย น้ำแกงเมื่อเริ่มร้อนขึ้นมาอีกทีหนึ่งเชฟก็จะปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ คนให้เข้ากันเลยครับ แกงพะแนงของเชฟจะน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกนะครับ แล้วก็จะไม่ใส่ผักอะไรเพิ่มเลยนะครับ จะโรยใบมะกรูด แล้วก็แต่งสีด้วยพริกแดงซอยเท่านั้นเองครับ รสชาติจะออกเค็มนำนะครับ หวานตามเล็กน้อยแล้วก็มีความมัน ลองทำกันดูครับ อร่อยแน่นอน